สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Nubia นะครับ นั่นก็คือเจ้า nubia Focus 2 5G นั่นเองครับ ก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะลื่นไหล smooth มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครั้งนี้นะครับผมก็จะ test ตัวเกม Free Fire Max เนาะ ใครที่อยากดู ROV แล้วก็ PUBG Mobile เนี่ย กดเข้าไปที่ช่องแล้วก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 5,000 กลางๆนะครับทุกคน ราคาค่าตัวอยู่ที่ 5,499 บาท สเปคการใช้งานให้มาเกินราคามากๆเลยนะครับ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์ ใครที่ชอบเล่นเกม ผมได้ลองใช้งานมาแล้ว ผมแนะนำเลยนะครับ คือตอบโจทย์แน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้ ชิปเป็นตัวแรง การใช้งานตัวกล้องเป็นตัวแบบโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ผม ปรับกราฟิกสุดทุกอย่างนะ เพราะว่าเป็นตัวเกม Free Fire Max นะครับทุกคน สเปคการใช้งานของเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ได้หน้าจอมาที่ 6.7 นิ้วนะครับ Refresh Rate 120 Hz เลย ชิปเนี่ยก็จะเป็นตัว Unisoc T8100 นะครับ เป็นชิป 6 นาโนเมตร RAM 8 GB ตัวรอมให้ความจุมาที่ 256 GB นะครับ กล้องหน้าเนี่ย 16 เมกะพิกเซล กล้องหลัง 108 เมกะพิกเซลครับ อัดวิดีโอได้ที่ 4K ครับ ฟังไม่ผิดครับ มือถือขายใน rate ราคา 5,000 กลางๆ แต่ว่าอัดวิดีโอได้ที่ 4K แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมครับผม แล้วก็รองรับ 5G เนาะ การใช้งานตัวกล้องวิดีโอ มีโหมด มีฟีเจอร์ต่างๆ ให้ใช้งานเยอะมากครับ และที่สำคัญชิปเป็นตัวแรงด้วย ได้หน่วยความจำเยอะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสเปคให้มาดีมากครับ ใครที่หาอยู่ผมแนะนำเลยนะ nubia Focus 2 5G ครับใน rate ราคานี้ แต่ว่าตรงโมดูลกล้องเนี่ยก็จะดูแบบโดดเด่นแปลกตาหน่อยแล้วกันเนาะ ใครที่ชอบก็ชอบเลยเนาะ ใครที่ไม่ชอบก็ แล้วแต่รสนิยมแล้วกันนะครับ ก็เป็นกลมๆแบบนี้ สวยอยู่นะ เอาจริงๆสวยอยู่ ฝาหลังเขาก็จะมีลวดลายนิดนึงครับ มา ตัวละครคมชัดดีครับผม ลื่นดีด้วยครับ เนี่ย โอ้โห ทัชลื่นติดนิ้วดีมากนะครับ ผมได้ลอง ROV ลอง PUBG Mobile แล้วนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 5,000 กลางๆ ที่เล่นเกมได้ดีมากครับ อีกตัวหนึ่งเลยแหละ ใครที่ สนใจนะผมแนะนำเลยนะครับ ราคาอย่างเป็นทางการของเขาก็ 5,499 บาทครับ แน่นอนถ้าเราดูตามช่องทางออนไลน์ บางช่วงบางจังหวะเนี่ยเหลือ 4,000 ไปลายๆก็มีนะครับทุกคน 5,000 ต้นๆเนี่ยมีให้เห็นแน่นอน ถ้าเราแบบ เป็นคนที่แบบพอที่จะเซตเครื่องตั้งค่าเครื่องเองได้เนี่ย ผมว่าซื้อช่องทางออนไลน์ก็ทำให้เราแบบประหยัดตังค์ไปได้หลายบาทเลยนะครับ จาก 5,500 เหลือประมาณ 5,000 เนี่ยก็ประหยัดตังค์ไปตั้งแบบ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
500 เลยเนาะ500 เนี่ยก็โอ้โหสำหรับตัวผมเองแล้วกินข้าวได้หลายวันเลยนะครับ แล้วที่สำคัญใครที่ซื้อผ่านตัวแท็กวิดีโอใน YouTube เนี่ยที่ผมติดไว้นะครับก็จะแบบมีส่วนลดเนาะมีโค้ดส่วนลดให้เราเก็บแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อเป็นการแบบสนับสนุนเรานะครับ
ได้ปืนแล้ว ไปตรงนั้น
เพื่อเป็นการ support เรา อยากให้เราแบบทำคลิปแบบนี้ต่อไปอย่างเงี้ยนะครับใครที่สนใจอยู่ฝากด้วยนะครับทุกคน ส่วนคนที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ยังไงฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผมส่วนคนที่ติดตามอยู่แล้วเป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงก็แชร์เนาะพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยครับผมสอบถามมาได้เลยนะ
พบศัตรูแล้ว
โหภาพสวยมากจริงๆนะเนี่ยภาพสวยคมมาก เป็นมือถือ 5,000 กลางๆที่ผมมองว่าแบบ โหตัว Free Fire Max เนี่ยคือ ภาพสวยคมมากครับ เดี๋ยวผมวิ่งไป หาจุด ชุบชีวิต My Friend แล้วกันจุดไหนใกล้สุด
ไปตรงนั้น
โอเคเพราะว่าเราไปจุดนั้นไม่ได้แน่นอนเพราะว่าคนอยู่เยอะแน่นอน เนี่ยครับตัวละครแบบภาพกราฟิกสวยคมชัดดีมาก โหเอาจริงๆแบบสวยๆครับสวย ผมยังไม่ได้ของเลยนะเนี่ยผมมัวแต่โม้ โหเพื่อนเราตาย3เลยเหรอ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเดี๋ยว ไปเรียกมาเอง ถ้าผมตายตอนนี้ผมจะ ไม่เข้าเกมไม่เทสใหม่แล้วนะเพราะว่าให้ทุกคนดูว่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผมว่า ตัวภาพตัวกราฟิกสวยครับเกินราคาครับเกินราคา 5,000 กลางๆครับได้มือถือ 5G ได้มือถือที่อัดโอ้โหนายผมว่าแล้วโอ้โหเรียบร้อย ได้มือถือ 5G ได้มือถือที่อัด 4K ได้คุ้มครับผมโอ้โหเรียบร้อย ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเพราะว่าผมได้ลองสัมผัสมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับว่าใครที่หาอยู่ ชอบแบบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแล้วชอบเล่นเกม 5,000 กลางๆครับเจ้า nubia Focus 2 5G เครื่องนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเล่นได้ลื่นดีแน่นอนโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ